บรนดาญาติโยนทั้งหลายวันนี้ก็เป็นวันที่สามในการเจริญพุทธมฐานก็ขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในตอนต้นก่อนเรื่องต้นเน่ยลืมกันไม่ได้นะอันดับแรกขอทุกคนรวบรวมกำลังใจทรงศินให้บริสุทธิ์ <c oughs> เรื่องสิลนี่เป็นเรื่องสำคัญก็มีหลายท่านที่บน่นบอกว่าเวลาฝึกตอนหน้าครัวบาอาจารย์ก็ดี กลับไปบ้านไม่ดีเพราะว่ากลับไปบ้านสินกลอนอาจารย์นีสินกรอนบ้างสินร่วงบ้างดีเดียวสินขาดถ้าศินไม่ดีสมาธิก็ไม่ดีแต่ก็ถือว่าก็ถือว่าธรรมดาของคนอาชีพบางอาชีพอาจจะขัดข้องเรื่องศีลถ้าเป็นอย่างนั้นก็ถือว่าเฉพาะเวลาที่เราจเจริญสมาธิตอนนั้นสมาทานสินซะก่อน แ้ะตั้งใจทรงศีลด้วยความเคารพก็หมดเรื่องกันเฉพาะเวลาได้วันนิดวันหน่อยมากๆเข้าก็ากาสะสมตัวมากขึ้นเองในเมื่อตั้งใจทรงศีลดีแล้วต่อไปการฝึกสมาธิการฝึกสมาธิสองคืนที่แล้วมาพูดเรื่องนิวรณ์วันนี้ก็ไม่ขอพูดถึงละให้ใช่รมตั้งใจตามนี้นิวรณ์จะไม่กวนใจ คือตั้งใจรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้ว่าให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวก็รู้ว่าให้ใจเข้ายาวให้ใจออกยาวก็รู้ว่าให้ใจออกยาวให้ใจเข้าสั้นก็รู้ว่าให้ใจเข้าสั้นให้ใจออกสั้นก็รู้ว่าให้ใจออกสั้น ถ้าเรารู้ลมไม่ใจแบบนี้เวลานั้นิิวณ์ไม่กวนใจ <c oughs> ต่อไปก็ใช้คำภาวนาควบเป็นธรรมดาของการเจริญประกรรมฐานย่อมใช้คำภาวนาแต่ว่าสำหรับลมไม่ใจเข้าออกบรรดาญาโยมทุกคนโปรดทราบ <c oughs> กรรมฐานกองนี้เป็นกรรมฐานต่อสู้กับรมณ์ฟุ้งซ่านถ้ามีรมฟุ้งซ่านคิดมากแ้่มาเมื่อไร ถ้าจะเจริญกรรมฐานก็เลิกภาวนาเสียกำหนดใจเข้าไปรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออก <c oughs> อย่างนี้จะต่อสู้กันได้ถ้าภาวนาด้วยจิตจะพุ่งสั้ามากขึ้นเอาเฉพาะเวลาที่จิตมันจะพุ่งสร้างน,นะถ้าสามารถควบคุมกำลังใจได้พอทุกคนก็ภาวนาควบคำนาควบคู่กับลมหายใจสำหรับคำบานานี่บรรดาญาโยม ในด้านสุขาภสโกในตอนต้นเขาไม่เขาไม่บังคับเป็นการภาวนาในตอนต้นนะอันดับแรกจะฝึกต้นจริงๆให้ภาวนาว่าพุทโธหรือว่าถ้าท่านผู้ใดภาวนาอย่างไหนคล่องแล้วไม่ต้องเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนคำภาวนาถ้าคล่องแล้วถ้ายังไม่เคยฝึกมาเลยให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธ ทางนี้เว้นวตัวว่าการเจริญกรรมฐานไปจํากองพระกองกรรมฐานจริงมีสี่สิบกองสี่สิบกองนี่มีคาภาวนาเป็นร้อยอาจจะถึงพันอย่างก็เลือกปฏิบัติตามอทิยาัย <c oughs> แต่ว่าคาว่าพุทโธนี่ก็เป็นกองหนึ่งเหมือนกันที่เรียกพุทธานุปติกรรมฐานเป็นกองต้นนี่ในตอนต้นขอามาไดแต่พุบริษัทตามตามนี้ <c oughs> แล้วก็เวลาภาวนารเนรื่องรู้ลำพิยใยเข้าออก ยงอยาใช้อารมณ์ให้เครียดส่วนใหญ่จะนิยมใช่อารมณ์เครียดกันถ้าเครียดมากทรงตัวมากถือว่าดีแต่ว่าถ้ามันเครียดพอดีพอดีจิตเป็นสุขใช้ได้ <c oughs> แต่ว่าถ้าเครียดเกินไปถึงการเหนื่อยยังใช้มันได้เรียกว่าเป็นการเบียดเบียนตัวคืออัตตะคืมรทานิโยกถ้าเมีการเครียดเกินไปเมีการเหนื่อยก็ดีร่างกายตึงเกินไปก็ตามปวดที่สะมือที่สายก็ตาม อย่างนี้ให้คลายอารมณ์ออกเมื่อปล่อยใจสักประเดี๋ยวหนึ่งเริ่มทําแบบสบายๆย้า้เครียดตามนั้นถ้าเครียดไม่มีทางบรรลุมรรคผลแล้วไม่ได้อะไรเลยจิตไม่เป็นสุขแล้วก็จงอย่ายย่อหย่อนเกินไปถ <c oughs> ้าไม่ย่อหย่อนก็หมายความว่าขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดีพิจรารณาก็ตามอยากจะได้อย่างนั้นอยากจะเป็นอย่างนี้อยากจะเป็นประโสดาสีทาคานาคา,ารหัน อยาเจมพูดทรงชาหน 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเรก็ว่ากันเลยไปถ้าไปคิดอย่างนี้ร่วมโดยเวลานั้นจิตไม่เป็นสมาธิย่อดหย่อนเกินไปฟุ้งซ่านเกินไปท่า <c oughs> นท่านให้ใช้อารมณ์มัจิมาปฏิบัติคือทําแบบสบ,บายๆให้ใจเข้ากร็รู้ให้ใจออกกรู้ภาวนาตามก็ทราบแบบจิตเป็นสุข ถ้าทําได้อย่างนี้นาะทีหนึ่งสองนาทีสานาทีก็าตามก็ถือว่าเป็นผู้ทรงฌานขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกไม่นึกอย่างอื่นควบกวด็ดีหรือขณะใดที่รู้คำบารนาไม่นึกอย่าง,ไม,างไม่นึกอื่นเรื่องอื่นควบกว็าตามเวลานั้นถือว่าจิตว่างจากกิเลสที่พระพุทธเจ้าทรงแต่กคำภาษาลีบุตรว่าสาลีปุตตะดูก่อนสาลีบุตร บุคคลใดทําจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งตถาคติเขากล่าวว่าบุคคลน,นั้นมีจิตไม่ว่างจากฌานาวมาชั่วขณะจิตหนึ่งมาระเดี๋ยวเดียวไม่ถึงนาทีเวลานั้นจิตไม่คิดถึงเรื่องความรักความโรคความโกรธความหลงทุกอย่างคิดอย่างเดียวว่าเวลานี้ให้ใจเข้าหรือใ,ใจออกเวลานี้ภาวนาถูกต้องไหม ถ้ารมอยู่แค่นี้ถือว่าเวลานั่นจิตว่างจากกิเลสถ้าทําได้อย่างนี้วรณนิดันหน่อยก็ขอเที่งถือเรื่องธรรมดาจะมีอานิสงส์ใหญ่ที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าจิตของบุคคลนั้นผู้ทรงฌานนี่พูดกันถึงตอนต้นก็พูดกันเพียงแค่นี้โยมญาติโยมนะขึ้นต้นต้องทำเหมือนกันหมดวันนี้ก็อยากขอนําเรื่องราวของพระสูตร เอามาคุยกับบรรดาท่านพู้จุปิษัทย์ที่เป็นพระสูตรบบุคคลตัวอย่างแต่ว่าพระสูตรบุคคลตัวอย่างวันนี้เป็นพระสูตรเป็นสูตรของพระอาหารหันต์ถึงแม้จะเป็นปฏิปทาถึงความเป็นพระอาหารหันต์ก็ตามใน,นเมื่อเรายังไม่ได้อรหันต์ถ้าบังเอิญเราทําจิตเหมือนท่านวันหนึ่งสักนาทีสองนาทีจะถือว่าจิตว่าจิตปลอดาจกิเลสอย่างดียิ่ง วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงแต่เราทำเหมือนท่านตักสองสามนาทีได้ก็ถือว่ามีอานิสงส์ใหญ่แล้วก็จะเป็นการก้าวไปเข้าใกล้ของความเป็นพระหันคือเขาเรียกว่าค่อยๆฝึกเป็นพระหันไปทีละน้อยๆ,ๆ <c oughs> การที่ใช้กำลังวิปัสสนาญาณขั้นสูงอันนี้ต้องถือว่าเป็นวิปัสสนาญาณขั้นสูงเขาบอกว่าเป็นวิปัสสนาญาณขั้นสูงบางทีญาติโยมพุทธบริษัทจะบอกว่าไม่ไหวแล้ว ทำยากก็ฟังเรื่องราวของท่านต่อไปว่าปรัชนาญาญขั้นสูงเขาทำยังไง <c oughs> เรื่องราวก็มีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระชนอยู่ความจริงพระพุทธเจ้าคือพระบรมครูนิเทศทุกวันตอนสายๆพระองค์ก็ทรงเทพโปรดพุทธบริษัทต,ตอนหัวค่ำถ้ามีโอกาสก็ทรงเทพโปรดพุทธบริษัท การฟังเทศน์นี่ก็มีทั้งพระทั้งภิกษุนีภิกษุภิกษุนียบาสกบฏิการพร้อมต่างคนต่างก็ฟังเทศฟังเทศจบจดจําได้แล้วก็นํามาประพฤติปฏิบัติ <c oughs> แล้วก็มีหลายๆลท่านขณะที่ฟังเทศพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คิดตามไปไข่ควรตามไปตามกระแสพร,ระสัทธรรมเทานา เมื่อเทศจบส่วนใหญ่ก็เป็นประโสดาบันบ้างพระสีทาคามีบ้างเป็นพระนาคามีบ้างเป็นพระอหันก็เยอะนั่นเพียงแค่ฟังเทศจบเดียวท่านก็เป็นอราหันต์กันไห้เป็นประโสดาคิทาคานาคากัน <c oughs> ทั้งนี้เพราะว่าบุญบาร,รมีท่านพร้อมท่านมีบาร,รมีเต็มเรื่องบาร,รมีนี่เราบังคับก็ไม่ได้กาเกณฑ์ไม่ได้ ได้ว่าเวลานั้นก็มีพิสุณีท่านหนึ่งชื่อเดียวกับเมื่อคืนนี้คือเธอท่านรูปนันธาแต่ว่าคนละคนเมื่อคืนที่คุยกันเป็นเรื่องของานางรูปนันธาวันนี้รูปนันธาเถรีอีกองค์หนึ่งต่างหากท่านชื่อรูปนันธาเหมือนกันท่านรูปนันธานี้เข้ามาบวชในพระสัตว์นาอยู่หลายเดือนฟังเทศเจ้าพระพุทธเจ้าอยู่หลายครั้ง ก็ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลแม้แต่ปสูดดาบันต่อมาวันหนึ่งวันนั้นพระพุทธเจ้าทรงเทศน์ไตรรัศนยานกล่าวถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาทัา <c oughs> งกล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นอนิจจังทั้งหมดมีความไม่เที่ยงทุกอย่างมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปในทากลางมีการสลายตัวไปในที่สุด แม้แต่ชีวิตมนุษย์ของใสก็เอาแน่นนอนอะไรไม่ได้อย่าถือว่าเกิดแล้วมีอายุครบอายุไขตายก็ไม่ถูกเหมือนกัน <c oughs> <c oughs> บางคนตายเมื่อวัยเป็นเด็กบางคนเมื่อตายเมื่อบางคนตายเมื่อ,อวัยเป็นเด็กก็เป็นหนุ่มเป็นสาวบางคนก็ตายเมื่อวัยกลางคนบางคนก็ตายมาแก่ฉะนั้นขอเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจในร่างกายเกินไปจงอย่าสนใจในรูป ให้ถือว่ารูปทุกประเภทจะเป็นรูปคนก็ดีรูปใส่ก,ก็ดีรูปวัตถุต่างๆก็ตามมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวใน,นที่สุดถ้าเรายังติดพันอยู่กับรูปอยู่เมื่อไรไม่ว่ายังมีการเกิดอยู่เมื่อไรความทุกข์ก็มีกับเราเมื่อนั้นเมื่อไรถ้าเราดับความติดในรูปเสียได้คือว่ารูปไม,รไม่ใช่เราไม่ใช่เราเราไม่มีในรูปรูปไม่มีในเรา คิดว่าความตายอาจถึงเราวันนี้อยู่เสมอให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าเราอาจจะตายเมื่อสมัยเป็นเด็กแหนุ่มสาวก็ได้เราอาจจะตายเมื่อวัยกลางคนก็ได้เราอาจจะตายเมื่อความไปแก่ก็ได้ต้องคิดต่อไปว,ว่าทารางกายมันตายเมื่อ,อไรขึ้นเชื่อวความเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรมก็ดีจะไม่มีสําหรับเราต่อไปอีกเพราะเป็นแดงของความทุกข์เราต้องการจุดเดียวคือปณิพันธ์ คือความดับจากกิเลสทั้งหมดนั่นก็คือพระนิภาน <c oughs> อย่างองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเทศอย่างนี้แต่ท่านเทศละเอียดมากกว่านี้พอเทศจบท่านรูปนันทาเทรีก็ยังไม่ได้ไปโสดาบันยังไม่ได้อู่เหมือนกันว่ากันานานองนี้โบทนนอน่อยจนสองสามเตือนแต่ว่าคืนนั้นพอกลับไปถึงกระท่อมพอจะขึ้นกระท่อมที่พัก ก็ตักน้ำอน้ำน้ำเ้าก็หลกตักน้ำมาล้างเท้าพอตักน้ำล้างเท้าน้ำก็น้ำก็ไหลออกไปไหลไปหน่อยหนึ่งก็หยดซึมไปในดินท่านก็มีความรู้สึกว่าน้ำไหลไปจากเท้าที่ลาดลงไปใกล้เท้ามากซึมในดินแห้งหมดก็เหมือนกับคนและสัตว์ที่เกิดขึ้นมาแล้วตายเมื่อ,อยุเด็กเด็กหรือวัยหรือหวัยหนุ่มใบสาววัยต้น เอาน้ำรังเท้าอีกกระปุกหนึ่งอีกกระบวยหนึ่งแต่นี้น้ำก็ไหลเลยก็เก่าไปนิดหนึ่งเพราะว่าเก่ามีน้ำซึมอยู่แล้วพอถึงจุดแห้งน้ำก็หยุดแห้งลงไปอีกแต่คิดว่าไอ้ข้อนี้ก็เปรียบเป็นคนนี้ตายในสมัยวัยกลางคนต่อมาก็น้ำในกระบวยที่สามราดอีกน้ำก็ไหลเลยไปน้นไปนิดก็แห้งเหมือนกันก็รวมความว่าท่านคิดว่าคนก็ดีเราก็ดีสัตว์ทั้งหลายก็ตาม ย่อมมีความตายในขณะที่เกิดขึ้นคือตายเป็นเด็กบ้างตายเป็นความเป็นหนุ่มเป็นสาวบ้างตายวัยกลางคนบ้างตายสมัยแก่บ้างนี่ขึ้นทชื่อว่ามีชีวิตอยู่เป็นแดงของความทุกข์ไม่เห็นไม่เห็นความสุขเราไม่ต้องการชีวิตนี้ต่อไปขึ้นเชื่อว่าร่างกายประกอบไปได้วยขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญ,ญญาณที่เรียกว่ารูปเราไม่ต้องการมาอีกถือชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่ครองขันห้าแบบนี้ พอคิดเพียงเท่านี้บรรดาท,ท,ท่านพุทธบริษัทท่านดูบันาธาเทลีก็ตัดก,กิเลสไปสมุทิเฉตระหันเป็นพระหันเดียวนั้นก็เรียกว่าองค์นี้บรรลุอรหันต์ขณะที่ร้างเทา้า <c oughs> <c oughs> ก็ลองช่วยกันคิดดูว่ากรรวิปัสสนาญาณเบื้องสูงเขาคิดแันแค่นี้ไม่ใช่มากถ้าว่ากันตามตรางจะรู้สึกว่าหนักใจให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงดูเราก็ได้ดูเขาก็ได้ ถ้าดูร่างกายของเราไม่เห็นก็ดูร่างกายคนอื่นแล้วก็จงคิดว่าร่างกายคนอื่นกับร่างกายเรามันก็มีสภาพเหมือนกันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นเหมือนกันมีความแปรปรวนใน่ามกลางเหมือนกันมีการสลายตัวในที่สุดเหมือนกันเพราะว่าเขามีอะไรเราก็มีอย่างนั้นเขามีหนังเราก็มีหนังเหมือนเขาเขามีเนื้อเราก็มีเนื้อเหมือนเขา เขามีเส้นมีเอ็นแล้วเขาเ,เราก็มีเส้นเรามีเส้นเอ็นเหมือนเขาเขามีกระดูกเราก็มีเหมือนเขาความทรงชีวิตของเขายูดได้เพราะอาหารชั้นใดชีวิตของเราก็ทรงได้เพราะอาหารชั้นนั้นฉะนั้นเมื่อเขาเกิดขึ้นมาเขาตายได้เราก็ตายได้เขาแก่ได้เราก็แก่ได้เขาป่วยไข้ไม่สบายเราก็ป่วยไข้ไมันสบายได้ก็ขึ้นชื่อว่าความเกิดเป็นมนุษย์ไม่เป็นดินแดน่งความสุขเป็นดินแดน่งความทุกข์ เราค่อยๆตัดทีละน้อย,อย,อยๆก็เอาทุกวันวนินทิตั้งเวลาไว้โดยเฉพาะจะเอาหัวค่ำหรือเช้ามืดตื่นนอนใหม่ๆด้วยเวลาไหนก็ได้คิดว่าเราจะทรงอารมณ์อย่างนี้สักวันละสองนาทีหรือสามนาทีเป็นอารมณ์ของพระอารหันต์แต่บรรดาญาโยามพุทธไวใสายอาจจะคิดว่ามันเวลาน้อยหรือเกินเวลาต้องยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่เราทําจิตใจให้ปรงตนอย่างนี้วันละสองสามนาทีมันจะมีผลขนาดไหนก็ต้องขอต่อว่ามีผลมหาศาลเพราะว่าบุคคลที่ยมรู้เข้านิพพานได้จริงๆเบรหรันเขาใช้เวลานิดเดียวพยายามสะสมกำลังใจไปวันละสักสองสามนาทีทำให้ได้ทุกวันไม่ต้องนั่งขัดสมาธิแต่นั่งแบบไหนทำงานอยู่ก็ได้กินอาหารก็ได้นั่งคุยก็ได้ตามใจชอบ ให้ความรู้สึกอย่างนี้ไม่เกิดว่าชีวิตทุกชีวิตเกิดมาแล้วต้องตายทั้งหมดก็ก่อนที่จะตายก็เต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีใครมีความสุขขึ้นชื่อว่าร่างกายคือชีวิตอย่างนี้เราไม่ต้องการอีกขอมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายตายเมื่อไรก็ขอไปในพานเหมือนนั้นตั้งใจนิดเ,าเบาๆขนาดนี้นะ <c oughs> แล้วต่อไปการสะสมตัวมันจะมีทุกวัน ถ้าวันละสองนาทีสิบันมันก็20นาทีถ้าร้อยวันก็ได้200นาทีการสะสมตัวมาเจีดเด็กน้อยอารมณ์ชินแบบนี้จะไปปรากฏผลเมื่อเวลาที่เราใกล้จะตายเพราะเราเป็นคนเห็นทุกเหหอนิจจ์ฮะทุกขังอนาตาอยู่แล้วพอเวลาที่ป่วยไข้ไม่สบายจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าลืมว่ากิกเลสที่เป็นข้องใจเราจริงๆนั้มีอยู่สี่อย่าง ตามแบบท่านเขียนสามอย่างแต่โลภะกับราคะท่านไปบวกกันบ่าเหมือนกันก็เลยเข้าใจยากขอแยกกระจัดว่าราคะหนึ่งความรักโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงก,กิเลสที่หลงเดียวเราตัา้งเบียนไหวตายเกิดในวัฏฏะเอาก็่ามชื่อเรามีสี่อย่างด้วยอาการมีสามตอนนี้เวลาที่เราจะ ฆราวาสถาจะไปนิพพานได้จะเปรอรหัน์ได้ต่อเมื่อวันนั้นจะต้องตายฆราวาสนี่เปรอรหันก่อนไม่ได้นะถ้าเป็นระโสดาิกทาคานาคามีก่อนนี้ได้กี่ปีก็ได้ถ้าจะเปรอรหันเป็นวันนั้นก็นิพพานวันนั้นพระร่างกายฆราวาสไม่สามารถจะทรงความเป็นพระอรหันต์ได้ไดก็ต้องสังเกตไว้ว่ากิเลสมันมีอสี่ชื่อตอนนี้เวลาที่เราป่วยหนักจริงๆ มื่อป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นทุกคนมองเห็นทุกชัดเพราะเวลานั้นมันมีแต่เวลาทุกอย่างเดียวไม่มีเวลาสุขเวลาเวลาป่วยไข้ไม่สบายคำว่าทุกเป็นตัวต้นของอ,อริยสัจเราเห็นชัดว่าร่างกายเรามีทุกก็เข,เข้าใจในความทุกในเมื่อความทุกอย่างนี้เกิดขึ้นเรี่ยวแรงมันไม่มีกําลังวังชาก็ไม่มีแล้วเพราะป่วยหนัก ตอนนั้นทุกคนก็ลองคิดดูว่าความรักในระหว่างเพศมันจะเกิดกับเราได้ไหมมันต้องไม่มีไปแล้วเพราะมันแย่ความโลภอยากจะร่ำรวยจะทำมาให้กินมีไหมร่างกายก็รู้ว่าขึ้นความรู้สึกอย่างนี้ไม่มีความโกรธคิดจะไปเค่งฆ่าใครเขามีไหมในเมื่อป่วยหนักจ่ากนั้นมันก็มีม,มีแต่ทุกขเวทนามาเจ็บนู่นปวดนี่นึกไมออก <c oughs> อาการหลงไหลฝ่ายฝันในร่างกายมีไหมตอนนั้นายร่างกายหลงไหลไม่ได้แล้วก็มาปวดหนักมีทุกขเวทนาหนักก็รวมความว่าเวลาที่ป่วยหนักเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสทั้งสี่ตัวกิเลสที่มันเครื่องร้อยรับให้เราเวียนว่ายายเกิดจัดตั้งมาว่างมันมีแต่ทุกขเวทนาเราเห็นได้ความทุกในเมื่อเกิดเห็นในความทุกเราก็ชินกับการคิดว่าการเกิดมาเป็นทุกอย่างนี้ที่วัตทุวันวันละสองนาทีอารมณ์มันชิน อารมณ์ชินเวลานั้นอารมณ์จะเกิดรวมตัวจะมีความรู้สึกว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดเขอาร่างกายเราไม่ต้องการร่างกายต่อไปอีกร่างกายไม่มีทุกอย่างนี้เวลานั้นอารมณ์จิตจะโปร่งจะเป็นสังขารรูปไปขายยานมันจะวางเฉยในร่างกายทั้งหมดร่างกายจะเจ็บจะปวดมันรู้ว่าเจ็บจะปวดแต่ความรักในร่างกายไม่มีก็ หากว่าญาติโยนหลายจะถามว่ามันเป็นไปได้ยังไงอันนี้ก็ขอตอบว่าเขาซ้อมกันมาเยอะแล้วนะเป็นไปตามนี้แน่แต่ในเมื่อมีความเข้าใจว่าร่างกายเราไม่ต้องการในความมันไม่ต้องการในร่างกายอีกจิตเป็นสังขารุเปกลายยานคําคว่าสังขารุเปกลายานหมายถึงวางเฉยในร่างกายว่าร่างกายมายาพังก็เป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องของร่างกายจิตเพียงคิดเพียงแท่นี้บรรดาแต่บริสัท์เวลานั้นจิตบ้างจากกิเลส ถ้าตายเวลานั้นก็ไปนิพพานทันที <c oughs> นี่ว่าจะเรื่องถึงการคิดง่ายๆเขาทำก็แบบนี้เขาทำก็ไม่ยากหรอกตอนนี้ก็ดูตัวอย่างอีกท่านหนึ่งความจริงการเยเมรุมากผนนี่ต้องอาศัยบาร,รมีเหมือนกันจะมีหลายๆคนอาจจะถามว่าทุกวันวันเวลาทั้งหมดจะมีครอบครัวบ้างจะมีการทำมาหา้กินบางเลี้ยงลกูกเลี้ยงหลานบางกระจองเอง จิตใจแต็ไมได้ความวุ่นวายก็งอารมณ์กองกิเลสที่ความความขัดข้องอยู่อยู่จะไปนิพพานได้ยังไงตั้งน,นี้ก็ขอยกตัวอย่างสักท่านหนึ่งคือท่านพายิยะท่านพายิยะนี่ต้องขอถือบพูดถึงบาร,รมีเก่าก่อนนะมันมีเวลา,าเหลือแปดนาที <c oughs> บาร,รมีเดิมเขาต้องมีอย่างนี้พขาอบอกว่าหลังจากเมื่อพระพุทธกระสบ นิพพานไปแล้วไม่ใช่พระสงฆกระสบนะพระเจ้าองค์ก่อนพระพุทธเจ้าองค์ก่อนองปัจจุบันนี้องค์หนึ่งนั่นคือพระพุทธกระสบท่านประกาศพระาศาสนาแล้วท่านนิพพานไปแล้วปลายาศาสนาของท่านปรากฏว่ามีคนคณะหนึ่งห้า 1, คนมีพระห้าองค์ตัดสินใจว่าเราจะปฏิบัติไปบนยอดเขาต่ำ,ตำๆนี่ให้บรรลุมรรคผล ถ้าบังเอิญไม่บรรลุมรรคผลเพื่องใดเราก็จะไม่ลงจย่จอยเขายอมตายที่นั่นเมื่อทั้งหมดทำพระองค์ตายขึ้นไปแล้วพอขึ้นหมดก็ผลักบันไดแล้วพระองค์ล้มลงมาลงไม่ได้เขาชันวันแรกปรากฏว่าพระหน้าใหญ่เป็นพระราหันคืนแรกไต้สีท่านยังไม่ได้พระหน้าใหญ่เป็นรหันพร้อมด้วยปัญญายิ่งบอกกับท่านสีท่านบอกผมจะบินาบาตมาเลี้ยง พระอีสีองค์ก็ถามว่าเราสัญญาหรือว่าใครบปรลุมรรคผลก่อนจะเลี้ยงกันพระผู้ใหญ่ก็บอกว่าไม่มีท่านบอกไม่มีก็ไม่ต้องเลี้ยงกันอย่าเลี้ยงเลี้ยงมันเคยตัว <c oughs> วันนั้นยอมอดต่อมาวันที่สององค์รองลงมาได้พระอนาคามี <c oughs> ก็จะไปบาตบัาเลี้ยงอีกแหละ <c oughs> ทั้งสามองค์ก็บอกไม่ต้องเลี้ยงเราสัญญาไม่มี ต่อมาทั้งสามองค์ไม่ได้อะไรเลยต่างคกนต่างทําสมาธิไิจิตก็ไม่ได้รู้มาขนตายไปทั้งสามคนทว่าทั้งหมดตายไปองค์ต้นตายไปนิพพานองค์ที่สองตายไปก็ไปอยู่พรมพรมชั้นที่สิบหกเป็นพรมนาคามีอีกสามองค์ก็ไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกแต่พอสมัยพระเจ้าทรงบัตยขึ้นในโลกทั้งสามองค์ก็ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ มาบวชเป็นพระเป็นพระราหันสององค์แต่อีกท่านหนึ่งไม่ได้เป็นพระราหารันมาอ,อยู่กันคนละเขตลงมาด้วยกยันแต่อยู่คนละเมืองอีกท่านหนึ่งก็เป็นพ่อค้าชื่อจริงจริงท่านยาวมากต่อมาพระเจ้ารงเรว่าอภหยยะต่อมาท่านเป็นพ่อค้าสำเภาเรือแตกพวกคนที่ไปด้วยตายหมดทั้งเกาะกระดานแผ่นหนึ่งอาศัยบุญบาร,รมีที่จะไปรหันาหาไม่อยู่ ก็ลอยข้ามาถึงถึงท่าพระชาประมงท่าเรือชาประมงพอท่านขึ้นไปแล้วผ้านุ่มมันก็มีเมลุดหมด mm hmm. ก็มีความละอายจริงเอาเส้นใยเก่าๆ mm hmm. แห้งๆมาพันตัวเราถือกระเบื้องแตกๆก็ถือก,ก,กระโหลกลากระตามนะับบินำบาทชาวบ้านพวกนั้นเขาหลงไหลใฝ่ฝันว่าหันพระพุทธเจ้าเกิดแล้วบุบัติแล้วแต่ว่าเขายังไม่ทราบอยู่ไกลกันคนแต่นั้น แล้ว,วคำว่าอารหันเนี่ยม,มีอยู่ในการก่อนเขานิยมกันชอบพระราหารแต่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นอรัหารแน่ใครทําตัวพิเศษนิดหนึ่งก็คิดว่าคนนั้นเป็นพระอรหรันต่อมาเห็นว่าท่านพายะมีเสร้อไหล่เก่าแก่แห้งง,งมาพันตัวมีกระเบื้องแตกๆมาขออาหารกินก็คิดว่าเป็นเพื่นผู้ผมักน้อยสันโดษคิดว่าท่านคนนี้เป็นพระอรหัน ต่างคนต่างก็บูชาต่างคนก็ต่างเลี้ยงท่านมีความสุขต่อมาท่านพยะก็มีความรู้สึกในใจจิตมันกำเริบกิเลสมันทับคิดในใจว่าบุคคลใดที่ประกาศตนเป็นพระอรหันต์ในโลกนี้เราก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นพระอรหันต์เห็นไหมเอาก็แล้วไม่ละนี่ยหลงในลาบพ <c oughs> อคิดอย่างนั้นไม่คิดผิดมากคิดอย่างนี้เป็นบาปหนัก ต่อมาตอนคืนเพื่อนกันที่เป็นพระนาคามีไปเกิดเป็นพรหมก็ลงมาบอกปวภัยยะเธอจงอย่าหลงตัวเองเธอไม่ใช่พระอรหันต์เวลานี้พระอระหันต์จริงๆอุบัติขึ้นแล้วในโลกแล้วสามารถสอนคนอื่นให้เป็นพระอระหันต์ด้วยเวลานี้อยู่เมืองโน้นหากจากนี้ไปร้อยยี่สิบโยชนเธอจงไปที่ด้านเธอฟังเทศเธอจะเป็นอรหันต์ เพียงเท่านั้นท่านพยะฟังแล้วตื่นจากที่นอนก็ออกเดิน,นทันทีท่านใช้เวลาหนึ่งวันกับหนึ่งคืนเดินบรรลุถดทางร้อยยี่สโยนแต่ตามอัตถาจารย์บอกว่าเทวดาหรือผมช่วยพอเข้าไปถึงวัดที่พระพุทธเจ้าอยู่เวลานั้นเป็นเวลาเช้าองค์สมเด็จพระรมโกวไปบินาบาบแต่พระที่อยู่ด้วยถ้าเป็นบิฑบาตกลับมาแล้วกําลังฉันเวลานั้นฉันแยกกัน <c oughs> ก็เข้าไปหาพระถามถึงพระพุทธเจ้าพระก็บอกว่าพระพุทธเจ้ากําลังเป็นบ,บาตอยู่ในเมืองขอให้โยมนั่งพักก่อน oh. แล้วก็เอาน้ำมันทาเทา้ทาเสื้อเท้ามันแตกท่านพญาก็บอกว่าเวลาครู่หนึ่งที่พระพุทธเจ้าจะมาก็ไม่แน่นักว่าผมจะตายก่อนแล้วพระพุทธเจ้าจะนิพพานก่อนคือชินที่ว่าชีวิตไม่ของเป็นของไม่เที่ยงในความตายเป็นของเที่ยงผมอยู่ไม่ได้ต้องไปเฝ้าพระพุทธเจ้า <c oughs> ท่านก็ออกจากวัดเข้าไปในตลาดไปเพราะพระพุทธเจ้าพอดีกําลังเดินเพื่อบิณฑบาตก็ไปกราบที่เท้าของท่านขอฟังเทศพระพุทธเจ้ามองดูคิดว่าคนนี้มีปีติมากเกินไปคือความอิ่มใจมากเกินไปปีตินี้ถ้ามากเกินไปไปแล้วฟังเทศไม่มีผลพุ่งสัานพระพุทธเจ้าทรงยับยั้งว่าภายะเวลานี้เป็นเวลาบิณฑบาตยังไม่ใช่เวลาเทศรอก,รอก่อนเพราะตถาคตกราบก่อน ท่านพายะก็เสียกำลังใจแต่ใจลดลงมานิดปีติลดลงแล้วก็ขอร้องอีกพระเจ้าก็ยับยั้มเป็นครั้งที่สองปีติก็ลดลงต่อมาจึงขอร้องเป็นครั้งที่สามเม่กำลังใจตกลงพระเจ้าเห็นว่าเวลานี้ปีติสมควรที่ฟังพระพธรรมเทศนาได้ฉะงนั้นองค์ทรงเดินไปจอมใจจึงตัดเทศสั้นๆเป็นพระที่ฟังเทศสั้นที่สุดเวาหันพรอมไปสมิทายาน ท่านทรงเทศว่าพาหยะเธอจงอยาสนใจในรูปแค่นี้เองง่ายดีไหมเท่านี้ท่านเป็นรันพร้อมไปสัมธิธายานในขณะนั้นทันทีแต่เวลานั้นพะาายะขอบวชพระเจ้าคทรงตรวจด,ดูว่าเคยทําบุญมัเคยทําบุญถวายผ้าไตรจีวรไหมในพุทธศาสนาหรือเปล่าก็ปรากฏชาติก่อนไม่เคยทําถ้าชาติก่อนไม่เคยทําทรงให้บวชไม่จะไม่มีผ้าลอยมาจากอากาศสมกาย ท่านยังบอกว่าพายะถ้าเธอต้องการจะบวชเธอจะไปหาผ้าไตรจีวรมาถ้าได้มาแล้วตวถาคคจะบวชให้อาศัยที่ท่านไม่เคยถวายผ้าไตรจีวรในพุทธมณฑนพุทธศาสนาเมื่อเวลาเดินออกไปห่างจากพระเจ้าพระเจ้าหลีกมาเวลานั้นนางยักษิหนีแปลงเป็นวัวเว็ุอ,อ่อนฝิดตายนิพพา,านในสถานั้นกรงความว่าที่ท่านพายะฟังเทศสั่สั่งพระบุญบาร,รมีเดิมเขามี คือในชาตก่อนที่สมัยไทยศาสนาพระพุทธสุาถ้ามันเป็นบาร,รมีบนยอดเขาตั้งใจเพื่อความเปรรหรันแต่มันไม่ได้บุญบาร,รมีนั้นค้างอยู่เวลานี้ตอนหลังนี่มาพบองค์สมเด็จพระรมกูเทศสันๆว่าเธอจงอย่าสนใจในรูปก็ได้เป็นพระหรหันต์รวมความว่าความเป็นพระหรหัน์ทั้งสองอย่าง,งนิทสองประสูติที่กล่าวมาเรื่องรูปอย่างเดียว จนนั่นขอบรรดาญาโย,โยโมพุทธบริษัททุกคนจยฝึกละรูปเห็นว่ารูปเป็นปันใจจัยเกิดเป็นความทุกข์เป็น,ใใหปปนหเหตุที่เกิดความทุกข์ปัจจัยเป็นเหตุเรามีทุกข์เพราะรูปอย่างเดียวถ้าเราไม่มีรูปความหิวก็ไม่มีความกระหายก็ไม่มีความความป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่มีความแก่ก็ไม่มีความตายก็ไม่มี ความหิวมันก็เป็นทุกข์ความกระหายก็เป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สมบายก็เป็นทุกข์ความพรัดพระจะกของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ความตายเข้ามาถึงก็ามาทุกข์ที่เป็นทุกข์อย่างนี้อาศัยรูปอย่างเดียวขึ้นชื่อว่ารูปอย่างนี้เราจะมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติต่อไปไม่มีสรับเราอีกเราต้องการนีพผ่านเพียงแค่นี้นะฝึกวัทุกวันนะเราวันนี้ฝึกความเป็นหนานกันตอนนี้ไปบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านตั้งใจสมาทานศีลส,สมาทานเป็นกรรมฐาน